เป็นยังไงบ้างกับรางวัลนี้ที่เราได้รับ
ตื่นเต้นค่ะดีใจมากๆรู้สึกว่าตอนเดินขึ้นไปจะพูดไม่ถูกเลยค่ะ
โอ้ยสัญญาณเป็นอะไร
ก็ขอบคุณนาตาล่านะคะสำหรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครั้งนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้จาก ละครเรื่องทองประไ
อ๋อ
เหมือนเรา เหมือนเราได้กลับมาบ้านหลังเดิมอีกครั้งเพราะว่าหลังนี้ก็ทำให้เราได้รางวัลมาแล้วถูกปะ
เออ
เออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมสำหรับปีนี้
ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็ ดีใจค่ะยังขอบคุณเชนพี่ชอตพี่เอสขอบคุณพี่กูเสมอค่ะ
เออกับรางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่แล้วนะของนาตาล่า สาม
สี่สามค่ะ
สี่เออสามฉันจำได้ว่าสามนะ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ตู้โชว์เต็มเต็มหรือยังคะใบเฟิร์น
ตู้โชว์ทำเพิ่มได้
เออ เออ
เออมันสำคัญกับเรายังไงบ้างครับพี่เฟิร์นครับ
เออรางวัลนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะมัน นักแสดงทุกคนคงรู้สึกว่าเดียวดีใจที่ถูกมองเห็นค่ะ
เออ
เออ
แล้วก็แต่จริงๆแล้วแค่ละครเรามีคนดูหรือว่าแค่เข้าชิงก็ดีใจแล้วค่ะ
เออ
กับบทบาทนี้เราก็ทุ่มเทหนักมากเหมือนกันต้อง
เออเออ
ต้องถอดจิตวิญญาณอะไรต่างๆมันคุ้มค่าไหมคะ
เออ
คุ้มตั้งแต่คนดูแล้วก็รู้สึกว่าสนุกนะ รู้สึกว่าเราจะไม่ทำแบบยายทองนะ หรือเราจะทำแบบยายทองนะคนรู้สึกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่แบบนักแสดงดีใจที่คนดูดูแล้วรู้สึกว่าอ๋อกลับไปคิดทบทวนอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ว่ารางวัลที่พี่เฟิร์นได้คิดว่ามันจะตอกย้ำความสามารถของเราแบบเออที่เป็นที่ประจักษ์เลย
ก็ คนรู้สึกว่าคนขอบคุณตัวเองมากกว่าในความตั้งใจและความพยายามเนาะมันก็ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆค่ะก็ทำงานด้วยความรักในวิชาชีพแล้วก็รักเคารพคนดูอยู่เสมอนี่ก็คงเป็นรางวัลตอบแทน
อ่า
แต่ว่าทุกปี
ยิ่งได้รางวัลมันจะยิ่งทำให้เรากดดัน
กดดันไหม
ในความสามารถในเรื่องต่อๆไปยังไงไหมคะใบเฟิร์น
เออ
ก็คนกดดันตัวเองอยู่แล้วค่ะมาตรฐานอยู่แล้วเป็นคนที่กังวลทุกเรื่องก็จะมีการกังวลแล้วก็จะไปเรียน acting เพิ่มเสมอ
แต่ว่าทุกปีมีชื่อเธอเสมอเลยเนาะ
เออ
ไม่เคยพลาดเลยอ่ะ
ทุกปีมีชื่อเราเข้าชิง
สำหรับ
เออ
เดี๋ยวเร่งผลิตผลงานเลยค่ะ
เออมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
เออ เออ
ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ทุกการวิพากษ์วิจารณ์ของคนมันก็ส่งผลแล้วก็สำคัญกับนักแสดงคนนี้เช่นกันค่ะ ก็ตั้งใจจะตั้งใจพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็ทำงานอย่างที่บอกทำงานด้วยความรักแล้วก็เคารพคนดูเสมอแน่นอน
อ่า เออ
เออ
ส่วนส่วนอีกเรื่องนึงที่เออให้เห็นเป็นประจักษ์เลยตัดผมมารับรางวัลเหรอเออ
มารับรางวัล ตัดผมมารับรางวัล
โปรเจกต์หนึ่งแต่ว่ายังอาจจะพูดไม่ได้เร็วๆนี้โปรเจกต์หนึ่ง
เออ
พูดไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ได้เลยเห
เหรอ
มีโปรเจกต์
รอโอ๊ยไม่ได้เลยเหรอ
เป็นหนังเป็นว้าย
อะไรใจเย็นๆคุณใหญ่มาก
ไม่ได้เลยเหรอมัน สวยมากทั้งย้อมผมทั้งหั่นผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เออ
ต่าง
แต่แฟนๆชมว่าลุคนี้คือแบบ
ๆสะพรึง
สะพรึงจึ้งโซจึ้งโซเกาอะไรอย่างเงี้ยแม่โซสวยมาก
ชมกันเองปะ
เฮ้ยแต่สวยแต่สวยเป็นอีกลุคหนึ่ง
โซชิค สวยเออ
ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่สำหรับโปรเจกต์ต่อไปค่ะ
เออ
ใช่
เสียดายผมไหม
เออเสียดายไหมตอนตัด
ตอบไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถามอ้อมๆให้
เออ
คนว่ามันเหมาะกับ character ในเรื่องต่อไปก็เลยรู้สึกว่าโอเคคนทำได้
อ๋อ ชินไหมคะตอนตัดแรกๆแบบผมสั้นยังส่องกระจกแล้วแบบเอ๊ะไหม
เอ๊ะอยู่ส่องกระจกแล้วเราผมเปียกตกใจนิดนึง
เออ
อ๋อเป็นอย่างนี้ตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนชมว่าเด็กขึ้นตลอดเด็กลงเด็กลงตลอดเลย
หน้าเด็กมา
ดีใจค่ะก็เขาอาจจะไม่ชินลุคนี้ด้วยแหละหนูก็ไม่ชิน
อ๋อเหรอ
เออไม่แต่ว่าไม่มีทฤษฎีนึงเขาบอกคนที่ตัดผมสั้นเนี่ยจะทำให้เราดูหน้าเด็กตลอดกาล
แต่ว่าไม่ไว้ยาวแล้ว
แต่นี่เป็นครั้งแรกของใบเฟิร์นเลยป้าที่ตัดผมสั้น
ใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรก
เออ เออเคยมีภาพในหัวตัวเองไหมคะว่าแบบฉันจะตัดผมสั้นนะอะไรเงี้ยเออ
เป็นแบบใครมีเล็บไหม
ไม่เคย
เคยเหมือนกันค่ะเคยคิดว่าตอนถ้าอกหักต้องตัดผม
เอ
เออ
ตอน
อ
เออ
นี้เราไม่มีแฟนแล้วเราไม่ได้อกหักด้วย
เออ
ทำงานก็ต้องตัดผมเช่นกันค่ะ
อ่า
ว่าครั้งนี้นี่เพื่อ character แต่ละเรื่องหรือเปล่า
เพื่อ character
เออตอนเป็นเด็กนักเรียนพี่เฟิร์นเคยตัดผมสั้นไหมคะไม่เคยไปยาว
ปีเฟิร์นเขาให้ไว้ยาวได้พอดี
อ๋อไว้ยาวเป็นถักปงถักเปียผูกริบบิ้นไป
รวบติดโบ
แต่ชอบไหมลุคเนี้ย
เออชอบไหมคะ
ชอบนะ
อ่ะเต็มร้อยให้เท่าไหร่กับลุคนี้ผมสั้นของตัวเอง
พอเริ่มเซ็ตเป็นก็ให้8ก็ได้
เออมันมี layer ใช่ไหมแม่
เออ
ใช่แต่มันมีช่วงเซ็ตไม่เป็นนะช่วง2
อ่ะ
<laughs> หรอ
มีหนุ่มๆมาจีบบ้างจ้าแบบลุคเนี้ยแบบเอ้ยหน้าเด็กอะไรเงี้ยมีเด็กๆเข้ามาจีบไหม
ลุคใหม่
ยังไม่มีเลย
เศร้าอ่ะ
เออหรือว่าคนอุ๊ยหรือว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเขาบอกว่าชอบผมอันนี้อะไรมีแบบนี้ไหมพี่เฟิร์น
เศร้าแทนไง
ไม่มีใครคุยเลยแต่เราชอบผมตัวเองก็พอแล้ว
ไม่ใครคุยแล้วชอบ
เออ
แกเฟิร์นพี่ถามหน่อยเราจะเปิดเผยได้เมื่อไหร่อ่ะเนี่ยกับ
<laughs> โปรเจกต์
character ตัวเนี้ย
เรื่องคนคุยเหรอ
เอ้ย
ไม่ใช
อ๋อ่ โปรเจกต์
แสดง
คนว่าเขาน่าจะประมาณต้นปี
นี่ แม่รู้
แต่ว่าพร้อมนะแต่ถ้าเขาให้พูดได้เลยวันนั้นเดี๋ยวรีบพูด
แม่ลืม
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างการถ่ายทำ
เลยค่ะ ใช่
อ่า
เป็นละครหรือว่าภาพยนตร์บอกได้ไหมแม่
ถามได้
ไอ้
ไม่ได้ใช่ไหม
ยิ่งเป็นคนเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ว่า
มีอีกโปรเจกต์หนึ่งอยากรู้
เออ
เอาเขาเพิ่งถามไปเมื่อกี้
แรงเงา
แรงเกินทำไมพูดจาอะไร
<laughs> เคยถามเอมแล้ว
ใครนะ
เอม
เอ็มคือใคร
สันเพชร
แล้ว
<laughs> มีอย่ามีพิรุธสิ
แกพูดเรื่องอะไร
<laughs> เราถามว่ามันมีชื่อเราวางตัวไว้เป็นเนี้ย แรงเงาเนี้ย
มุนิมุตา
มุนิมุตา
ใครวะ
ให้เขียนชื่อมา
อย่าเพิ่งเลย
อ๋อ
อ่า
<laughs> เอา
เอิกเอิกอักอัก
ไปกินบอมเหรอ
เพราะคราวที่แล้วฉันจำชื่อเรื่องไม่ได้เฉยๆ
เออ
คราวนี้ฉันจำได้แล้ว
ยืนกลับไปยืนตรงนู้นเลย
เออแต่ว่าคนละโปรเจกต์กันเนา
คนละโปร
เอาเช่น
ะ
เจกต์อ่า
กันค่ะตอนนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ที่
อ๋อ
อ่
รับงานต้องทำให้ครบ
ลุ้นแต่ลุ้นได้ไหม
า
ได้ค่ะ
เออ
อ่ารอลุ้นเอาเป็นว่าเออรวมๆก็คือชอบแหละทรงนี้80%
นี้ค่ะ
แต่เรื่องงานปลายปีตอนนี้กำลังแน่นๆเลยไหมคะ
เออ
ปีนี้ถ่ายแน่นมากๆ
ทั้งภาพยนตร์ละครทั้งอะไรต่างๆใช่ไหมพี่เฟิร์น
มีครบเลย
อืมโอเคฝากติดตามกันเนาะ
เออ
ค่ะก็หายหน้าหายตาไปนานนะคะก็คงจะนานอีกสักพักนึงเลยค่ะยังไงก็จะตั้งใจทำผลงานดีๆนะคะฝากอดทนรอกันหน่อยนะคะ
ครับ
โอ